สรุปผลฟุตบอลประจำวันอังคารที่ สิบหก กันยายนครับ บุรีรัมย์ยูไนเต็ดชนะยะฮูดารุตัสซิม สอง ประตูต่อ หนึ่ง อัลฮิลาลชนะอัลดูฮาอิล สอง ประตูต่อ หนึ่ง แอตเลติกบิลเบาแพ้อาร์เซนอล ศูนย์ ประตูต่อ สอง ท็อตแนมฮอสเปอร์ชนะเบียริล หนึ่ง ประตูต่อ ศูนย์ เบนฟิก้าแพ้คาราบัก สอง ประตูต่อ สาม เรอัลมาดริดชนะโอลิมปิกมักเซ สอง ประตูต่อ หนึ่ง และยูเวนตุสเสมอโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ สี่ ประตูต่อ สี่ ครับ ก็ขอแสดงความยินดีกับพี่ๆที่ตามกันมาด้วยนะครับ ส่วนตัวที่พลาดไปครับวันนี้ต้องขออภัยกันด้วยครับ เดี๋ยววันนี้ครับเรามาลุยเรามาเน้นเรามาวิเคราะห์กันแบบแน่นๆกันวันนี้นะครับแต่ทุกสเต็ปเด็ดทุกไม้กับเปปสเต็ปบอลสวัสดีครับพี่พี เอฟ ซี ทุกท่านครับก็มาพบกับผมเป็นประจำทุกวันกับผมเปปสเต็ปบอลกูรูสเต็ปแมนเจาะลึกทุกเกมถึงลูกถึงคนตรงทุกมุมทะลุทุกประเด็นครับวันนี้ครับฟุตบอลประจำวันพฤหัสที่ สิบแปด กันยายนครับก็มีทั้งศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแล้วก็ทางฝั่งเอเชียครับ เอ ซี แอล แชมเปี้ยนลีก Elite ทู ครับก็มีหลายตัวเลยครับที่น่าสนใจครับแต่วันนี้ครับผมคัดมาเน้นๆครับเจ็ดคู่ด้วยกันเลยทีเดียวครับวิเคราะห์กันแบบเข้มข้นแบบไม่เอียงกระแสต้องฟังให้จบนะครับและที่สำคัญครับผมล็อกทุกเป้าเข้าทุกตัวเพราะสถิติบวกบ้านนี้ชัดเจนครับอยากได้ตัวเน้นตัวเต็งหรือตัว วี พี ก็ตามกันได้เลยที่ แอท ซี เอ็น สามสาม อย่าลืมใส่แอดด้วยนะครับในบ้านครับมีครบครันกันเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นทั้งบอลยุโรปบอลเอเชียบอลไทยบอลกระแสพี่ๆจะเอาไปจับชุดหรือว่าจับเดี่ยวก็เลือกตามสไตล์ของพี่ๆได้เลยครับและยังไม่หมดครับในบ้านยังมีทั้งกูรูและอินฟูระดับแนวหน้าที่คอยให้แนวทางแม่นๆกันอีกเพียบพร้อมทั้งแนวทางบอลสดและลิงก์ดูบอลสดฟรี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงใครที่ไม่อยากพลาดลองเปิดใจเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกับผมเป๊ปสเต็ปบอลกูรูสเต็ปแมนรับประกันกันเลยครับไม่มีผิดหวังอย่างแน่นอนครับเอาละครับเดี๋ยวเราไปดูกันที่คู่แรกกันเลยนะครับคู่แรกครับเราไปดูในศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบแรกครับเป็นคู่ระหว่าง เอฟ ซี โคเปนเฮเกนครับทีมจากลีกเดนมาร์กครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของทีมไบเออร์เลเวอร์คูเซนจากบุนเดสลีกาเยอรมันครับไปดูอันดับคะแนนของทั้งสองทีมในลีกของตัวเองกันก่อนครับเจ้าบ้านโคเปนเฮเกนครับรั้งอันดับรองจ่าฝูงครับแข่งไปแปดนัดมีอยู่สิบหกคะแนนครับตามหลังจ่าฝูงอยู่หนึ่งคะแนนคือทีมอาร์ฮุส เอฟ ซี ครับส่วนทางฝั่งของไบเออร์เลเวอร์คูเซนครับงานล่าสุดณตอนนี้ครับอยู่อันดับที่สิบครับแข่งไปสามนัดมีอยู่สี่คะแนนครับไปดูฟอร์มการเล่นห้าเกมหลังสุดของทั้งสองทีมครับเจ้าบ้านโคเปนเฮเกนครับชนะสองเสมอสองแพ้หนึ่งครับโดยนัดล่าสุดก็คือนัดที่พลาดท่าแพ้ไปนะครับออกไปเยือนแพ้ให้กับบอนบี้ไปสองประตูต่อหนึ่งส่วนทางฝั่งของทีมเยือนเลเวอร์คูเซ่นครับชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สองครับโดยที่นัดล่าสุดครับทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมครับเปิดบ้านเอาชนะไอทันแฟรงก์เฟิร์ตไปด้วยสกอร์สามประตูต่อหนึ่งครับไปดูสถิติ head to head ที่เคยเจอกันของทั้งสองทีมครับคู่นี้เคยเจอกันสามครั้งครับเป็นทางฝั่งของเลเวอร์คูเซ่นครับชนะรวดเลยนะครับสามครั้งโดยที่ครั้งที่เจอกันล่าสุดครับย้อนไปเมื่อปี สองพันยี่สิบสาม ครับสองปีที่แล้วครับเลเวอร์คูเซ่นเปิดบ้านเอาชนะไปด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับสภาพความพร้อมของทั้งสองทีมครับเจ้าบ้านจะขาดผู้เล่นสามตัวด้วยกันครับโอลิเวอร์ฮอเจอร์กองกลางที่เข้ารับการผ่าตัดข้อเท้าครับไม่สามารถลงได้ครับแม็กนัทแมสซันเจ็บหัวเข่าแล้วก็โจนาธานโมเลมครับที่มีอาการบาดเจ็บที่สะโพกครับไม่สามารถลงได้สามรายครับระบบการเล่นจะมาในระบบ สี่ สี่ สอง ครับโดยสองประสานแดนบนครับยูโซฟามูโกโก้แล้วก็มูฮัมหมัดเอนโยโนซี่สองกองหน้าคู่ครับที่ คอยประสานงานและก็ยิงประตูช่วยทีมในนัดที่ผ่านมาก็โชว์ผลงานได้ดีครับวันนี้ฟิตเต็มที่พร้อมลงสนามครับส่วนทางฝั่งของไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นทีมเยือนครับจะขาดผู้เล่นสามรายครับเจนูเอลโบเลเซียนเจ็บหัวเข่าเอเซเกลปาลาซิออสเจ็บโคนขาหนีบแล้วก็มาเต็งเตลียเจ็บเอ็นร้อยหวายครับไม่สามารถลงได้ครับแต่ก็มีผู้เล่นที่ทดแทนครับโดยจะมาในระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง ครับโดยศูนย์หน้าตัวเป้าที่เป็นตัวทำเกมของเขาครับพาติกซิกครับหน้าชาวเช็คครับที่นัดที่ผ่านมาครับก็ระเบิดฟอร์มครับช่วยทีมยิงประตูไปได้นะครับวันนี้ฟิตเต็มที่พร้อมลงสนามแน่นอนครับไปดูกระแสและเงื่อนไขของคู่นี้ครับเป็นทางฝั่งของทีมเยือนต่อครึ่งควบลูกครับซึ่งบังคับให้ต้องชนะ หนึ่งถึงสอง ประตูขึ้นไปครับถึงจะยิ้มได้เต็มปากครับโดยคู่นี้ครับผมมองว่าเจ้าบ้านครับโคเปนเฮเกนอาจจะได้เปรียบในเรื่องของเกมการเล่นในบ้านของตัวเองครับความคุ้นเคยครับแต่ถ้าหากว่าทางฝั่งของเลเวอร์คูเซ่นครับก็มีประสบการณ์สูงครับผู้เล่นก็มีคุณภาพที่ดีครับแล้วก็ลีกก็ยกระดับอยู่ในหัว top ๆตารางของยุโรปครับดูแล้ววันนี้ครับเรื่องของสไตล์การเล่นของเลเวอร์คูเซ่นครับก็ดูจะรัดกุมแล้วก็เฉียบคมกว่าดูแล้วน่าจะผ่านได้ครับกับราคาที่ออกมาตรงนี้นะครับผมเป๊ปสเต็ปบอลฟันธงเลือกเชียร์ไปที่ทีมเยือนไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นครับคู่ต่อไปครับคลับบรูซทีมจากลีกเบลเยียมครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของทีมโมนาโกจากลีกเอิงฝรั่งเศสครับโดยอันดับคะแนนผลงานล่าสุดในลีกของตัวเองของทั้งสองทีมครับเจ้าบ้านคลับบรูซครับรั้งอันดับที่ห้าของลีกณตอนนี้ครับแข่งไปหกนัดมีอยู่สิบคะแนนครับส่วนทั้งฝั่งของโมนาโกครับอันดับล่าสุดของเขาตอนนี้ครับอยู่อันดับที่สามครับแข่งไปสี่นัดมีอยู่เก้าคะแนนครับไปดูฟอร์มการเล่นห้าเกมหลังสุดของทั้งสองทีมครับเจ้าบ้านคลับบรูซชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งครับโดยนัดล่าสุดครับฟอร์มสะดุดครับส่วนทางฝั่งของโมนาโกครับชนะสามแพ้สองครับโดยที่นัดล่าสุดครับพวกเขาออกไปเยือนบุกไปชนะ เอ เจ โอแซมาสองประตูต่อหนึ่งครับแล้วก็ตามด้วยชนะสองนัดติดครับโดยเปิดบ้านชนะสตาบุไปสามประตูต่อสองครับถือว่าฟอร์มกำลังเข้าฝักเลยทีเดียวครับไปดูสถิติ head to head ที่เคยเจอกันห้าเกมหลังสุดของทั้งสองทีมครับเป็นทางฝั่งของคลับบรูซครับดูเหนือกว่าครับไปเจอกันสี่ครั้งครับบรูซชนะไปสองครั้งเสมอหนึ่งครั้งและแพ้ไปหนึ่งครั้งครับโดยที่นัดล่าสุดที่เคยเจอกันครับย้อนไปเมื่อปี สองพันสิบแปด เลยครับคลับบรูซบุกไปชนะโมนาโกถึงถิ่นสี่ประตูต่อศูนย์ครับไปดูสภาพความพร้อมของทั้งสองทีมครับเจ้าบ้านครับไม่มีรายงานผู้เล่นบาดเจ็บครับตัวหลักในนัดที่ผ่านมาครับน่าจะใช้ชุดนั้นชุดเดิมครับโดยจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับโดยผู้เล่นศูนย์หน้าตัวเป้าคนสำคัญครับนิโคโลเอสโซดีศูนย์หน้าชาวเยอรมนีครับเป็นดาวรุ่งของเขาครับดูแล้วนะครับมีทักษะที่ดีมากนะครับก็วันนี้ครับพร้อมเต็มที่ฟิตลงสนามแน่นอนครับส่วนทางฝั่งของทีมเยือนโมนาโกครับก็จะขาดผู้เล่นครับลูคัสฮาราเดกกี้ครับที่มีการเจ็บหัวเข่าครับแล้วก็มาเช็คความฟิตของพอล ป็อกบาครับว่าจะลงได้หรือไม่นะครับส่วนระบบการเล่นครับจะมาในระบบ สี่ สี่ สอง ครับโดยสองประสานศูนย์หน้าแดนบนครับออราเลียนบาโลกันครับศูนย์หน้าชาวสหรัฐอเมริกาครับแล้วก็มิก้าเบเลตครับหน้าชาวเดนมาร์กครับที่สองประสานตัวหลักครับวันนี้ฟิตเต็มที่พร้อมลงสนามแน่นอนครับไปดูกระแสและเงื่อนไขของคู่นี้ครับเป็นทางฝั่งของโมนาโกครับต่อเสมอครบครึ่งครับซึ่งบังคับให้ต้องชนะสถานเดียวครับถึงจะยิ้มได้เต็มปากครับโดยคู่นี้ครับผมมองว่าโมนาโกทีมเยือนครับชื่อชั้นอาจจะดูดีครับมาจากลีกเอิงครับแล้วก็มีประวัติยาวนานแล้วก็มีฟอร์มการเล่นที่ดีนะครับในฤดูกาลที่ผ่านมาครับแต่ถ้าว่าวันนี้ครับเล่นในบ้านของคลับบรูซครับซึ่งฟอร์มการเล่น ในรังเหย้าที่ผ่านมาครับถือว่าร้อนแรงเลยทีเดียวครับนัดล่าสุดครับเพิ่งถล่มเรนเจอร์ไปหกประตูต่อศูนย์ครับแล้วก็เป็นการทำสถิติสี่นัดติดต่อกันครับยังไม่แพ้ในรังเหย้าของตัวเองครับถือว่าฟอร์มแข็งแกร่งมากนะครับในวันนี้วันนี้มาเจอกับโมนาโกครับดูแล้ววันนี้นะครับพวกเขามีแรงจูงใจมากครับในการที่จะเอาชนะทีมเยือนอย่างโมนาโกได้นะครับผมเป๊ปสเต็ปบอลฟันธงเลือกเชียร์ไปที่เจ้าบ้านอับบูชครับคู่ต่อไปครับแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับทีมดังจากพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของทีมนาโปลีจากกัลโช่ซีอาอิตาลีครับอันดับคะแนนของทั้งสองทีมในลีกของตัวเองครับเจ้าบ้านแมนซิตี้ครับอยู่อันดับแปดณตอนนี้ครับแข่งไปสี่นัดมีอยู่หกคะแนนครับส่วนทางฝั่งของนาโปลีครับเป็นจ่าฝูงอยู่ณตอนนี้ครับแข่งไปสามนัดมีอยู่เก้าคะแนนครับไปดูฟอร์มการเล่นห้าเกมหลังสุดของทั้งสองทีมครับเจ้าบ้านชนะสามแพ้สองครับโดยที่นัดล่าสุดครับเพิ่งระเบิดฟอร์มครับในศึกดาร์บี้แมตช์ครับพบกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับเปิดบ้านเอาชนะไปด้วยสกอร์สามประตูต่อศูนย์ครับทั้งฝั่งของนาโปลีครับถือว่าฟอร์มโดดเด่นมากเลยทีเดียวครับชนะห้านัดติดครับโดยนัดล่าสุดครับพวกเขาบุกไปชนะฟิออเรนติน่าถึงถิ่นสามประตูต่อหนึ่งครับว่าฟอร์มร้อนแรงเลยทีเดียวครับไปดูสถิติ head to head ที่เคยเจอกันของทั้งสองทีมครับคู่นี้เคยเจอกันสี่ครั้งครับโดยเป็นทางฝั่งของแมนซิตี้ครับชนะไปสองเสมอไปหนึ่งและแพ้ไปหนึ่งครับโดยที่ครั้งล่าสุดที่เคยเจอครับย้อนไปเมื่อปี สองพันสิบเจ็ด ครับแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับบุกไปชนะถึงถิ่นครับสี่ประตูต่อหนึ่งไปดูสภาพความพร้อมของทั้งสองทีมครับเจ้าบ้านซิตี้ครับจะหมดสิทธิ์ใช้งานเลยานเซอร์กี้เจ็บต้นขามาเตโอโควาซิชเจ็บเอ็นร้อยหวายโอมามามูชเจ็บข้อเข่าแล้วก็คาวินฟิลิปครับเจ็บเอ็นร้อยหวายครับโดยผู้เล่นของซิตี้ครับก็จะมีตัวทดแทนกันอยู่ครับใน squad เป็น squad ที่ใหญ่ครับโดยคาดว่าน่าจะใช้ตัวผู้เล่นในชุดเดิมกับที่ชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมานะครับโดยจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับฟิลโฟเดนลงบัญชาการแดนกลางแล้วก็ลิงฮาแลนด์ครับจะเป็นตัวเป้าจบสกอร์ครับส่วนทางฝั่งของนาโปลีครับรายงานตัวผู้เล่นบาดเจ็บครับมีอยู่สามรายครับนิกิต้าคอนตินี่เจ็บมือครับลูกากูครับเจ็บต้นขาอาเมียงรามานี่ครับเจ็บกล้ามขาครับไม่สามารถลงได้ครับโดยผู้เล่นทดแทนก็ยังมีอยู่ครับโดยจะมาในระบบ สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง ครับโดยตัวผู้เล่นหน้าใหม่นะครับศูนย์หน้าตัวเป้าอย่างลามุดฮอยลุนครับจะได้สตาร์ทลงเล่นเป็นสิบเอ็ดตัวจริงแรกครับแล้วก็ขนาบกับเควินเดอร์บอยครับกองกลางที่มาจากทีมเก่าอย่างแมนซิตี้ครับแล้วก็แม็กโทมิเน่ครับเป็นตัวบัญชาการเกมรับแดนกลางครับนี้ลงกันแน่นอนครับไปดูกระแสและเงื่อนไขของคู่นี้ครับเป็นทางฝั่งของแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับต่อหนึ่งลูกครับซึ่งบังคับให้ต้องชนะสองประตูขึ้นไปครับถึงจะยิ้มได้เต็มปากครับโดยคู่นี้ครับผมมองว่าเจ้าบ้านฟอร์มดุครับจากนัดที่ผ่านมาครับโดยคู่แข่งครับที่มาเยือนในเอติฮัดสเตเดียมครับถือว่าเป็นงานยากแน่ๆครับสำหรับผู้มาเยือนครับดูแล้วการรับมือของเจ้าบ้านครับดูจะเป็นต่ออย่างแน่นอนครับกับราคาที่ออกมาแบบนี้ครับสมน้ำสมเนื้อครับดูแล้วสู้ได้แน่นอนครับสำหรับหัวหน้าตัวเป้าอย่างเออร์ลิงฮาแลนด์นะครับจะจบได้อย่างน้อยหนึ่งประตูขึ้นไปแน่นอนครับผมเป๊ปสเต็ปบอลฟันธงเลือกเชียร์ไปที่เจ้าบ้านแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับคู่ต่อไปครับนิวคาสเซิลครับทีมจากพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของทีม เอฟ ซี บาร์เซโลนาครับจากลาลิก้าสเปนครับโดยอันดับคะแนนฟอร์มล่าสุดของทั้งสองทีมในลีกของตัวเองครับเจ้าบ้านนิวคาสเซิลครับรั้งอันดับที่สิบอยู่ณตอนนี้ครับแข่งไปสี่นัดมีอยู่ห้าคะแนนส่วนทั้งฝั่งของบาร์เซโลนาครับอยู่อันดับรองจ่าฝูงครับอันดับที่สองครับแข่งไปสี่นัดมีอยู่สิบคะแนนครับตามหลังจ่าฝูงอย่างเรอัลมาดริดอยู่สองคะแนนครับไปดู ฟอร์มการเล่น ห้า เกมหลังสุดของทั้งสองทีมครับเจ้าบ้านนิวคาสเซิลครับถือว่าฟอร์มทรงๆครับชนะหนึ่งเสมอสองแพ้สองครับโดยที่เกมล่าสุดครับพวกเขาปลดล็อกเปิดบ้านเอาชนะวูฟแฮมตันวันเดอร์เรอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับส่วนทางฝั่งของบาร์เซโลนาครับไม่แพ้ใครมาห้าเกมติดต่อกันครับโดยเป็นการชนะสี่และเสมอหนึ่งครับโดยที่นัดล่าสุดครับระเบิดฟอร์มร้อนแรงในบ้านของตัวเองครับเปิดบ้านถล่มบาเลนเซียไปด้วยสกอร์หกประตูต่อศูนย์ครับไปดูสถิติ head to head ที่เคยเจอกันนะครับของทั้งสองทีมคู่นี้เคยเจอกันสี่ครั้งครับโดยที่ครั้งล่าสุดย้อนกลับไปเมื่อสิบปีที่แล้วเลยครับสองพันสามครับบาร์เซโลนาครับบุกไปชนะถึงถิ่นสองประตูต่อศูนย์ครับโดยสภาพความพร้อมของทั้งสองทีมครับเจ้าบ้านนิวคาสเซิลครับน่าจะประสบปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บหลายรายครับแต่ก็ไม่ใช่ตัวผู้เล่นหลักสักทีเดียวครับไม่ว่าจะเป็นไฮสันแอชบี้ครับมาร์คยูเลสปี้อามาลาเซลเจคอบแรมซี่เจ็บข้อเท้าดอนลัดดี้แล้วก็โยอันพิซซ่าครับที่เจ็บหัวเข่าครับก็ไม่สามารถลงได้นะครับโดยที่ตัวผู้เล่นครับก็มีตัวทดแทนอยู่แล้วแน่นอนครับโดยผู้เล่นหลักยังไม่มีอาการบาดเจ็บครับพร้อมลงเต็มที่แน่นอนครับจะมาในระบบ สี่ สาม สาม ครับส่วนทางฝั่งของบาร์เซโลนาครับจะหมดสิทธิ์ใช้งานกาบี้ครับที่เจ็บหัวเข่ามาร์คอังเดแทสเตเกนครับผู้รักษาประตูเจ็บหลังครับก็มีตัวมือสองทดแทนแน่นอนครับอย่างตัวของโออันกาเซียครับพร้อมลงเล่นแน่นอนครับส่วนอีกหนึ่งรายที่บาดเจ็บครับอเลฮันโดบันเดครับที่เจ็บเอ็นร้อยหวายครับโดยบาร์เซโลนาครับก็จะมาในระบบที่คุ้นเคยครับ สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับหน้าตัวเป้าอย่างเลวันดอฟสกี้จะสตาร์ทลงนะครับแล้วก็ขนาบไปด้านข้างลาฟินยาแล้วก็ดานี่โอโมครับส่วนกลางตัวบัญชาการเกมครับน่าจะเป็นเฟอร์มินโลเปสครับที่ลงคุมแดนกลางครับวันนี้ครับพร้อมลงกันแน่นอนครับไปดูกระแสและเงื่อนไขของคู่นี้ครับเป็นทางฝั่งของบาร์เซโลนาครับต่อครึ่งครบลูกครับซึ่งบังคับให้ต้องชนะ หนึ่งถึงสอง ประตูขึ้นไปครับถึงจะยิ้มได้เต็มปากครับโดยคู่นี้ครับผมมองว่านิวคาสเซิลได้เปรียบอยู่ในเรื่องของการเล่นในบ้านแล้วก็เสียงกองเชียร์ครับแต่ถ้าดูฟอร์มร้อนแรงในตอนนี้ครับทีมเยือนบาร์เซโลนาถือว่าเข้าฝักอย่างเต็มที่เลยครับนัดล่าสุดก็ยิงไปตั้งหกประตูครับแล้วก็ตัวผู้เล่นแดนบนครับยังมีทั้งยาเมาพร้อมอย่างแน่นอนครับดูแล้ววันนี้นะครับน่าจะเสร็จไปทางฝั่งของทีมเยือนครับผมเป๊ปสเต็ปบอลฟันธงเลือกเชียร์ไปที่ทีมเยือนบาร์เซโลนาครับคู่ต่อไปครับไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตครับทีมจากบุนเดสลีกาเยอรมันครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของทีมกาลาตาสรายครับจากตุรกีซุปเปอร์ลีกครับอันดับคะแนนของทั้งสองทีมในลีกของตัวเองครับล่าสุดณตอนนี้ครับเจ้าบ้านแฟรงก์เฟิร์ตครับอยู่อันดับที่ห้าแข่งไปสามนัดมีอยู่หกคะแนนครับส่วนทางฝั่งของกาลาตาสรายครับอยู่อันดับจ่าฝูงณตอนนี้ครับแข่งไปห้านัดมีอยู่สิบห้าคะแนนเต็มครับโดยฟอร์มการเล่นห้าเกมหลังสุดของทั้งสองทีมครับเจ้าบ้านแฟรงก์เฟิร์ตครับชนะสามแพ้สองครับโดยที่นัดล่าสุดครับฟอร์มสะดุดครับออกไปเยือนแพ้ให้กับไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นสามประตูต่อหนึ่งครับส่วนทางฝั่งของกาลาตาสรายครับถือว่าฟอร์มโดดเด่นมากครับห้านัดหลังสุดครับชนะรวดเลยทีเดียวแพ้สถิติพวกเขาสุดยอดมากครับโดยล่าสุดณตอนนี้ครับทำสถิติไม่แพ้ใครมาทั้งหมดเป็นเวลา ยี่สิบเอ็ด เกมติดต่อกันเลยทีเดียวครับไปดูสถิติ head to head ที่เคยเจอกันของทั้งสองทีมครับคู่นี้เคยเจอกันสองครั้งครับย้อนกลับไปเมื่อปี หนึ่งเก้ ก้าเก้าสอง เลยครับกาลาตาสลายครับชนะในบ้านของตัวเองหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับและเสมอศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับไปดูสภาพความพร้อมของทั้งสองทีมครับทั้งสองทีมครับไม่มีรายงานผู้เล่นบาดเจ็บครับพร้อมลงสนามกันเต็มที่เลยครับเลยคาดว่าผู้เล่นที่จะลงไปครับน่าจะเป็นตัวหลักในนัดที่ผ่านมาของทั้งสองทีมครับโดยแฟรงก์เฟิร์ตครับจะมาในระบบ สี่ ห้า หนึ่ง ครับส่วนทางฝั่งของกาลาตาสลายครับจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับไปดูกระแสและเงื่อนไขของคู่นี้ครับเป็นทางฝั่งของเจ้าบ้านแฟรงก์เฟิร์ตครับต่อครึ่งลูกครับซึ่งบังคับให้ต้องชนะสถานเดียวครับถึงจะยิ้มได้เต็มปากครับโดยคู่นี้ครับผมมองว่าแฟรงก์เฟิร์ตได้เปรียบในการเล่นในบ้านของตัวเองครับและเสียงแรงเชียร์ครับสถิติรังเหย้าในบ้านของตัวเองครับก็ไม่แพ้ใครมาสี่นัดติดต่อกันแล้วนะครับดูแล้วนะครับสไตล์การเล่นก็เน้นในเรื่องของเกมรับอย่างเหนียวแน่นดีครับรอจังหวะในการสวนกลับครับหรือใช้ประโยชน์จากความเร็วของผู้เล่นแดนบนนะครับต่างจากทางฝั่งของกาลาตาสลายครับถึงแม้ว่าฟอร์มจะโดดเด่นตอนนี้ครับที่ไม่แพ้ใครมาตั้ง ยี่สิบเอ็ด เกมติดต่อกันนะครับแต่ก็เป็นเกมในระดับของลีกตุรกีนะครับมาในวันนี้ครับเป็นเกมในระดับยุโรปครับดูแล้วน่าจะต้านทานยากครับกับราคาที่ต่อไปทางแฟรงก์เฟิร์ตครับถือว่าแฟรงก์เฟิร์ตช่วงนี้ครับอยู่ในช่วงของขาขึ้นครับดูแล้วต้านทานได้อย่างแน่นอนครับผมเป๊ปสเต็ปบอลฟันธงเลือกเชียร์ไปที่เจ้าบ้านแฟรงก์เฟิร์ตครับคู่ต่อไปครับเราไปดูในศึกฟุตบอลเอเชียแชมเปี้ยนลีกสองครับสลังงอครับทีมจากลีกมาเลเซียครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของทีมแบงคอกยูไนเต็ดจากลีกประเทศไทยครับโดยอันดับคะแนนในลีกของตัวเองทั้งสองทีมครับเจ้าบ้านสลังงอครับรั้งอันดับที่สี่ณตอนนี้ครับแข่งไปสี่นัดมีอยู่หกคะแนนครับส่วนทางฝั่งของ บี ยู Bangkok United ครับอยู่อันดับที่สามในไทยลีกครับแข่งไปสี่นัดมีอยู่สิบคะแนนครับโดยที่ทั้งสองทีมอยู่ในกลุ่ม G ครับร่วมกับทีม Lion City จากสิงคโปร์แล้วก็เปอร์ซิบันดุงจากลีกอินโดนีเซียครับนัดนี้ถือว่าเป็นนัดแรกของพวกเขาครับโดยฟอร์มการเล่นห้าเกมหลังสุดของทั้งสองทีมครับเจ้าบ้านสลังงอครับชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งครับโดยที่นัดล่าสุดครับพวกเขาโชว์ฟอร์มโหดครับเปิดบ้านถลุง เอ็ม ยู เอฟ ที ไปเก้าประตูต่อศูนย์ครับส่วนทั้งฝั่งของแบงคอกยูไนเต็ดครับนัดหลังสุดครับชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งครับโดยที่นัดล่าสุดครับออกไปเยือนบุกไปชนะชลบุรี เอฟ ซี หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับคู่นี้ครับสถิติ head to head ที่เคยเจอกันครับยังไม่เคยเจอกันครับนัดนี้ถือว่าเป็นนัดแรกนัดประวัติศาสตร์ของพวกเขาเลยครับโดยสภาพความพร้อมของทั้งสองทีมครับไม่มีรายงานผู้เล่นบาดเจ็บใดๆนะครับของทั้งสองทีมครับเพิ่งเริ่มต้นฤดูกาลครับโดยทางฝั่งของสลังงอครับจะมาในระบบ สาม สี่ สาม ครับโดยผู้เล่นคนที่น่าสนใจครับกิกอร์โมราเอสครับศูนย์หน้าที่ย้ายมาจากบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับช่วงนี้นะครับฟอร์มระเบิดระเบ้อเลยครับยิงประตูทุกนัดเลยครับวันนี้เต็มที่พร้อมลงสนามแน่นอนครับส่วนทางฝั่งของแบงคอกยูไนเต็ดครับก็จะมาในระบบ สาม สี่ สาม ครับโดยสามประสานแดนบนของพวกเขาครับลูก้าอาซิกครับแล้วก็ไซโลซิฟโควิดครับและอาจจะสตาร์ตตัวเป้าอย่างธีรศิลป์แดงดาครับลงเล่นก่อนนะครับสามประสานแดนบนก็พร้อมลงเล่นแน่นอนครับไปดูกระแสและเงื่อนไขของคู่นี้ครับเป็นทางฝั่งของทีมเยือนแบงคอกยูไนเต็ดครับต่อเสมอควบครึ่งครับซึ่งบังคับให้ต้องชนะสถานเดียวครับถึงจะยิ้มได้เต็มปากครับโดยคู่นี้ครับผมมองว่าเจ้าบ้านสลังงอครับจะดูดีกว่าครับในเรื่องของความได้เปรียบในการเล่นในบ้านของตัวเองเสียงแรงเชียร์แล้วก็ฟอร์มการเล่นล่าสุดครับที่ระเบิดฟอร์มระเบิดระเบ้อเลยนะครับดูแล้วนักเตะมีความมั่นใจอย่างแน่นอนครับต่างกับทางฝั่งของ บี ยู ครับแบงคอกยูไนเต็ดครับก็ มาดีเช่นกันครับแต่ก็มีเวลาในการเดินทางอาจจะมีอาการเหนื่อยล้าแล้วก็ตัวผู้เล่นน่าจะเป็นรองด้วยซ้ำนะครับผมเป๊ปสเต็ปบอลฟันธงเลือกเชียร์ไปที่เจ้าบ้านสลังงอครับคู่ต่อไปครับ บี จี ปทุมครับทีมจากลีกประเทศไทยครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของทีมโปฮังสตีเลอร์ครับทีมจากเคลีกวันครับอันดับคะแนนล่าสุดของทั้งสองทีมในลีกตัวเองครับเจ้าบ้าน บี จี ปทุมครับหลังอันดับที่สี่ณตอนนี้ครับแข่งไปสี่นัดมีอยู่เจ็ดคะแนนส่วนทางฝั่งของโปฮังสตีเลอร์ครับอยู่อันดับที่สี่ณตอนนี้ครับแข่งไปยี่สิบเก้านัดมีอยู่สี่สิบห้าคะแนนครับโดยทั้งสองทีมครับจัดอยู่ในกลุ่ม เอช ครับร่วมกับทีมแคมเปเนตโรเวอร์จากสิงคโปร์แล้วก็ เอฟ ซี คายาจากลีกฟิลิปปินส์ครับโดยฟอร์มการเล่นห้าเกมหลังสุดของทั้งสองทีมครับเจ้าบ้าน บี จี ปทุมครับชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งครับโดยที่นัดล่าสุดครับพวกเขาบุกไปชนะอุทัยธานี เอฟ ซี หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับส่วนทางฝั่งของโปฮังสตีเลอร์ครับชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งครับโดยที่นัดล่าสุดครับพวกเขาเปิดบ้านเสมอกับปูซานฮุนไดไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับไปดูสถิติ head to head ที่เคยเจอกันของทั้งสองทีมครับคู่นี้ยังไม่เคยเจอกันมาก่อนครับนัดนี้ถือว่าเป็นนัดแรกในประวัติศาสตร์ครับโดยสภาพความพร้อมของทั้งสองทีมครับไม่มีรายงานผู้เล่นบาดเจ็บครับโดยพร้อมเต็มที่ในการลงในนัดนี้ครับโดยทางฝั่งของ บี จี ปทุมครับจะมาในระบบ สี่ สี่ สอง ครับส่วนทางฝั่งของโปฮังสตีเลอร์ครับจะมาในระบบ สาม สี่ สาม ครับไปดูกระแสและเงื่อนไขของคู่นี้ครับเป็นทางฝั่งของทีมเยือนครับต่อเสมอควบครึ่งครับซึ่งบังคับให้ต้องชนะสถานเดียวครับถึงจะยิ้มได้เต็มปากครับโดยคู่นี้ครับผมมองว่าทางฝั่งของเจ้าบ้าน บี จี ปทุมครับจะมาเริ่มต้นด้วยความกระตือรือร้นอย่างสูงครับในการที่จะบุกไปยิงประตูเขาให้ได้นะครับโดยจากการโจมตีทางริมเส้นครับและคอสเข้าไปด้านในครับนี่ก็เป็นรายการเล่นที่เป็นชูโรงของ บี จี ครับโดยถ้าดูในเนื้องานครับทางฝั่งของโปฮังสตีเลอร์ครับก็ไม่ใช่ย่อยเช่นกันครับในลีกของเกาหลีใต้ก็ถือว่าจัดเป็นอันดับ top four ของเอเชียเลยทีเดียวครับกับสไตล์เกมรุกที่ดุดันของพวกเขาครับดูแล้ววันนี้ทางฝั่งของ บี จี ปทุมครับน่าจะต้านทานยากอย่างแน่นอนครับผมเป๊ปสเต็ปบอลฟันธงเลือกเชียร์ไปที่เจ้าบ้านโปฮังสตีเลอร์ครับสรุปฟันธงลุ้นเชียร์กันในวันนี้ครับคู่ที่หนึ่งเลือกเชียร์ไปที่ไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นคู่ที่สองเลือกเชียร์ไปที่คลับบรูชคู่ที่สามเลือกเชียร์ไปที่แมนเชสเตอร์ซิตี้ครับคู่ที่สี่เลือกเชียร์ไปที่บาร์เซโลนาคู่ที่ห้าเลือกเชียร์ไปที่อัลทอนแฟรงก์เฟิร์ตคู่ที่หกเลือกเชียร์ไปที่สลังงอ เอฟ ซี และคู่ที่เจ็ดเลือกเชียร์ไปที่โปฮังสตีเลอร์ครับส่วนลิสต์สูงแรกที่หน้าช่องก็จัดให้เต็มถึงสิบเอ็ดคู่เลยทีเดียวครับพี่ๆท่านใดอยากได้มากกว่าหน้าช่องครับเราก็มีในกลุ่มนะครับมากถึงสี่สิบกว่าคู่เลยทีเดียววันไหนมีมากครับผมจัดให้มากอย่างแน่นอนครับเข้ามาร่วมสนุกและสมัครกันได้ที่ แอท ซี เอ็น สามสิบสาม ครับเป็นยังไงกันบ้างครับกับแนวทางทั้งเจ็ดคู่ที่ผมเจาะลึกให้สำหรับวันนี้ครับถูกใจพี่ๆกันบ้างไหมครับถ้าถูกใจก็ตามกันมาได้เลยครับจะตามหรือจะสวนอยู่ที่มุมมองของพี่ๆแต่ละคนเลยนะครับแต่ถ้าอยากได้เจาะลึกให้แม่นเจาะลึกให้มันอย่าลืมกลับมาฟังกันใหม่ได้เลยกับเป๊ปสเต็ปบอลกูรูสเต็ปแมนเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับขอให้พี่ๆทุกท่านบวกกันในค่ำคืนนี้นะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันในวันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ